โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม zagteen วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาอาการของคลิปหรือวิดีโอที่เราถ่ายมาเนี่ยภาพมันสั่นหรือว่าส่ายแบบ น่ารำคาญมากๆคือมาตัดเนี่ยดูแล้วเวียนหัวเวียนหน้ามากๆนะซึ่งเราอยากได้คลิปที่ ภาพนิ่งๆแบบเดินไปตรงๆนิ่งๆนะฮะไม่มีไม่มีการส่าย อืมน่ารำคาญเนาะซึ่งอาการส่ายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้หลายกรณีนะฮะ ซึ่งกรณีแรกเนี่ยที่เป็นกับตัวผมนะคืออาการ หิวข้าวนะฮะ เมื่อคนเราหิวข้าวเนี่ยมันเกิดอาการ มือมันจะสั่นนะพอเราถ่ายไปมันก็จะ อืมสั่นมากๆนะฮะทีนี้เนี่ย อีกกรณีหนึ่งก็อาจอาจจะเป็นที่ว่า กล้องมือถือหรือว่าอ่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือกล้อง mirrorless เนี่ยไม่มีการสั่นในตัวนะฮะอันนี้แหละปัญหา ซึ่งเราต้องใช้ความสามารถของเราล้วนๆในการ ถ่ายเนาะแต่ก็ยังไม่พอเมื่อเราถ่ายมาแล้วแล้วกลับมาดูเนี่ยอ่ะ อืมมันสั่นฮะมันสั่นจนแบบน่ารำคาญนิดนึงนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาด้วยเอฟเฟกต์ในโปรแกรม Premiere Pro นะฮะซึ่งจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะก่อนไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้หน่อยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะไปดูกัน โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจอโปรแกรม Premiere Pro นะฮะซึ่งผมก็มีคลิปตัวอย่างที่จะเอามาใส่เอฟเฟกต์ให้ดูนะฮะเดี๋ยวเราดูต้นฉบับก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคมันก็จะประมาณนี้นะมันคือ คือประมาณว่ามันจะอาสั่น ขึ้นลงซ้ายขวาแบบ ดูแล้วอาจจะอึดอัดสำหรับแบบว่านักตัดต่อที่ต้องการ อยากจะได้คลิปที่แบบนิ่งๆ smooth เหมือนใช้ไม้ gimbal นะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เอฟเฟกต์กันนะว่ามันมีความแตกต่างขนาดไหนเนาะ ซึ่งเอฟเฟกต์วันนี้ที่เราจะใช้กันนั่นก็คือ warp stabilizer นะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ที่ช่วยลดอาการสั่นหรือส่ายของคลิปวิดีโอนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาค้นหาเอฟเฟกต์ในช่องเอฟเฟกต์ด้านขวาตรงนี้นะฮะเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่มีก็มาที่ช่อง Windows ด้านซ้ายตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลือกเอฟเฟกต์ตัวนี้นะฮะหรือกด Shift บวกเจ็ดก็ได้นะฮะโอเคเนาะ ทีนี้ก็พิมพ์คำว่า warp W A R P นะฮะ เห็นไหมฮะตัวนี้ warp stabilizer นะฮะ ตัวนี้เสร็จแล้วคลิกลากเข้ามาใส่ในตัวคลิปของเราเนาะ หรือว่า footage ที่เราต้องการจะใส่เข้าไปเนาะ อ่า เสร็จแล้วลากมาวางเลยเนาะ ปึ๊บ ทีนี้ก็รอให้ ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมันทำการประมวลผลก่อนนะฮะ ระยะเวลาเนี่ยก็จะอยู่ที่ความยาวของคลิปแล้วก็อาการส่ายของคลิปด้วยนะฮะว่ามีอาการสั่นมากน้อยขนาดไหน ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ โอเค ให้มาด้านซ้ายตรงนี้นะ Effect Control นะครับผม ตรงนี้เนาะ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เฟรมตัวนี้เนี่ยมันกำลังประมวลผลได้ที่ สามร้อย นะฮะ จาก สองพันสามสิบแปด เนาะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณอีก สี่ นาทีถึงจะเสร็จนะฮะ เนาะ หลังจากเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะฮะ อ่า แบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราดูหลังจากที่มันทำการประมวลผลเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ อืม เห็นไหมอาการวิดีโอเนี่ยมันจะนิ่งขึ้นในระดับหนึ่งเนาะ แต่มันจะมีความแปลกๆอยู่นิดนึงที่ว่า ภาพมันจะถูกยืดแบบถ้าไม่สังเกตก็อาจจะไม่เห็นนะฮะ ทีนี้เนี่ยเอฟเฟกต์มันทำอะไรกับวิดีโอของเราบ้าง อ่า มาดูตรงนี้นะฮะ อ่า ตัวนี้นะฮะ framing นะฮะ คือมันจะทำการ crop แล้วก็ ยืดตัวเฟรมของเราเนี่ย ยืดตัวคลิปของเราเนี่ย ขึ้นลงซ้ายขวานะฮะ เดี๋ยวผมจะปิดตัว crop ของวิดีโอมันนะฮะว่ามันทำอะไรกับวิดีโอเราบ้างเนาะ สังเกตนะฮะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลย อ่า เห็นไหมฮะ มันจะ ทำยังไงกับวิดีโอของเรา อ่า เห็นไหมฮะ คือเฟรมมันจะขยับไปขยับมาเนาะ คือขอบวิดีโอเนี่ยมันจะขยับขึ้นลง ซูมเข้าซูมออกตัดเข้าตัดออกประมาณนี้นะฮะ เนาะ อ่า เห็นไหมฮะ อืม มันก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราก็เลือกเหมือนเดิมนะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวทีนี้เราจะเทียบภาพของคลิปที่ใส่เอฟเฟกต์ไปแล้ว แล้วก็คลิปที่เป็นคลิปต้นฉบับที่ยังไม่ทำอะไรเนาะ อ่า ลองดูนะฮะ โอเคฮะ เป็นยังไงกันบ้างผมกับเอฟเฟกต์ stabilizer นะฮะ เป็นเอฟเฟกต์ที่ช่วยลดอาการสั่นหรือส่ายของภาพนะฮะ ซึ่งฟังก์ชันหลักๆของมันนี่ก็คืออ่าจากซึ่งมันจะ มีหลักการทำงานอยู่ที่ว่ามันจะ crop ภาพของเราไปส่วนหนึ่งแล้วก็ ยืด ขยับซ้ายขวาตัว คลิปของเราเนี่ยไปมาเนาะเพื่อให้ภาพมันดูนิ่งนะฮะ ซึ่งจากที่ผมดูแล้วเนี่ย ถ้าวิดีโอสั่นมากๆ ผมแนะนำถ่ายใหม่นะฮะ หาหรือหาอุปกรณ์ gimbal นะฮะช่วยลดอาการสั่นเนาะโอเคนะผมถ้า เพื่อนๆติดขัดปัญหาหรืออยากสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามผมได้ที่ คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะหรือว่าจะทักมาทางแฟนเพจ zagteen ก็ได้นะฮะถ้าอยากให้ปรับปรุงในการนำเสนอหรือว่าสอนทำคลิปต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ บอกผมได้ที่ ใต้คลิปเหมือนเดิมนะฮะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะผม สวัสดีครับ